สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการอร่อยชัวร์กับครัวคุณหนึ่งนะครับ สำหรับเมนูเด็กเส้นวันนี้นะครับ เราภูมิใจนำเสนอนะครับ เป็นวุ้นเส้นผัดซีอิ๊วนะครับ ผมเป็นเมนูง่ายๆนะครับสำหรับผัดซีอิ๊วเนี่ยบางคนชอบในการทานเส้นใหญ่บางคนชอบทานเส้นเล็กนะครับ แต่วันนี้เราจะนำเสนอในส่วนของเป็นวุ้นเส้นนะครับสำหรับส่วนผสมนั้นมีอะไรบ้างนะครับ ครับเรามาดูกันในส่วนผสมนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ก็เริ่มจากวุ้นเส้นนะครับสำหรับวุ้นเส้นเนี่ยเราก็แช่น้ำมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับพร้อมที่จะผัดนะครับ ส่วนหมูนะครับ วันนี้เราใช้เนื้อสัตว์ที่เป็นเนื้อหมูบดนะครับผมสามารถเปลี่ยนได้นะครับ อาจจะเป็นไก่เป็นกุ้ง หรือว่าเป็นเต้าหู้ก็ได้นะครับผม แล้วก็ในส่วนของไข่นะครับ วันนี้มีไข่ไข่ไก่นะครับผม แล้วก็น้ำมันพืชนะครับ กระเทียมสับครับผม อันนี้เป็น คะน้านะครับ นี่เป็นแครอทครับผม อันนี้เป็นผงปรุงรสนะครับ ซีอิ๊วดำ น้ำมันหอย น้ำตาลทราย แล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำซุปนะครับ ในส่วนของผักเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นคะน้าหรือว่าเป็นแครอทนะครับ สามารถเลือกทานได้ตามใจชอบเลยนะครับ อาจจะใส่เป็นในส่วนของกะหล่ำปีก็ได้อะไรก็ได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการทำกันนะครับ ว่าจะมีวิธีการทำยังไงบ้างครับผม ครับมาดูในส่วนของขั้นตอนการทำนะครับ เริ่มจากการนำกระทะนะครับ ตั้งบนเตาให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นใส่น้ำมันลงไปครับ ใส่น้ำมันลงไป ให้เขาร้อนนิดนึงนะครับ ถ้าเขาร้อนแล้วเขาจะไม่ติดกระทะนะครับ จากนั้นก็ใส่กระเทียมลงไปนะครับ ผัดกระเทียมให้เขามีกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็มีสีเหลืองนะครับ ตอนนี้กระเทียมเราก็เริ่มมีสีเหลืองนะครับ ให้ใส่เนื้อสัตว์ลงไปนะครับ บางคนถ้าไม่ทานเป็นเนื้อหมูบดก็จะเป็นหมูชิ้นก็ได้นะครับ แหกตรงกลางนิดนึงนะครับ ใส่ไข่ลงไปครับ เดี๋ยวเพิ่งคนให้ไข่เขาเละนะครับ ให้เป็นแผ่นๆนิดนึง ตอนนี้ไข่เราเป็นแผ่นๆ เราก็ใส่เส้นลงไปครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าในกรณีที่ เส้นเรามองดูแล้วว่ามันยังแข็งอยู่นะครับ เราสามารถเพิ่มในส่วนของน้ำซุปลงไปได้นะครับ เพื่อให้เส้นเขามีลักษณะนุ่มขึ้นนะครับ งั้นทูจะใส่ น้ำซุปลงไปหน่อยนะครับ เรายังไม่ใส่เครื่องปรุงนะครับ เพราะว่าถ้าเราใส่เครื่องปรุงลงไปเนี่ยอย่างเช่นน้ำตาลหรือว่าอะไรก็ตามนะครับ มันจะไปเกาะตามเส้นรัดเส้นนะครับ ทำให้เส้นของเขาสุกช้านะครับ วิธีสังเกตว่าเส้นเริ่มสุกหรือยังก็คือเส้นเขาจะเริ่มใสขึ้นนะครับ ตัววุ้นเส้น ตอนนี้เส้นก็เริ่มใสขึ้นแล้วนะครับ หัวไฟลงหน่อยนะครับ เรามาปรุงรสกันนะครับ น้ำตาลทรายครับ น้ำมันหอยครับ ซีอิ๊วดำครับ แล้วก็ผงปรุงรสนะครับ ในส่วนของแครอทนะครับ เพิ่มสีสัน นะครับ เราไม่ได้หั่นชิ้นใหญ่มากนะครับเลยใส่ตอนหลังได้นะครับ แล้วก็คะน้าครับ ก็เร่งไฟขึ้นครับ ถ้าเราใส่ซีอิ๊วดำมากเกินไปสีมันก็จะเข้มนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเราใส่น้อยเนี่ยเราสามารถเพิ่มตอนหลังก็ได้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลองชิมนิดนึงนะครับ เบาไฟลงหน่อยนะครับ อร่อยนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผัดให้เขาเข้ากันอีกสักนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ปิดไฟแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาจัดลงจานกันนะครับผม ครับ ตอนนี้เราผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเรามาจัดลงจานกันนะครับ อันนี้ใส่กล่องนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าเราชอบสีเข้มนะครับ เราก็อาจจะใส่ให้เข้มกว่านี้หน่อยก็ได้นะครับ ครับก็ นี่นะครับ อีกหนึ่งเมนูนะครับสำหรับเมนูเด็กเส้นวันนี้นะครับก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับ ก็ฝาก สำหรับเมนูเด็กเส้นนะครับกับรายการ อร่อยชัวร์กับครัวคุณหนึ่งนะครับที่และก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับ กด ไลค์กดแชร์แล้วก็ กด Subscribe นะครับให้กับช่อง BC-BAT Online Class ของเรานะครับที่วิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวนะครับแล้วพบกันใหม่กับรายการอร่อยชัวร์กับครัวคุณหนึ่งเมนูเด็กเส้นครับ สวัสดีครับ